อืมอืม
สวัสดีครับตอนผมอยู่
อืมอืม อืม
เรือนจำเขาบินถามว่าหัวเรือบ้านใต้มีใครบ้างก็หลายคนนะครับมีทั้งพี่หมึก
จะกะเราแล้วจะอยู่ไง
มีทั้ง หลวงแว็กมีทั้ง พี่ โอลบ แล้วก็หมีไอตา แล้วก็
ไม่ถือได้เอง
หลาย มันเป็น บ้านเป็นบ้านเป็นชุดเป็นชุดนะครับ แต่ว่า
เออ
ทุกคนก็
นี่เปิดอย่างเดียวเลยนี่
ถึงกันหมดรู้จักกันหมดแล้วก็ดีกันหมดอาจจะมีขัดใจกันมั่งแต่ก็ ไม่มีอะไรที่ว่า
มันร้องเลย
ทำลายความ เป็นใต้ได้ แล้วก็
ไม่เคยฟังที่ไหนมาเป็นเนี้ย
ถึงกันทุกคนเข้าใจทุกคน
ไอ้
ครับ แต่บางคนที่ยังไม่ได้เอ่ยเพราะบางทีนึก ไม่ทัน ครับ ก็ขอตอบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ